โอ้โหทำคิดเลนกลาง โอ้ my god อะไรกันครับเนี่ย
Which vessel shall I empty next?
ไปเจอกันโห ก็ดีกว่าเจอโชเกตแล้วกันวะ ชิว โอเคเรา เพื่อนบอกกันไปเวก็ไปดิ มาเลยครับมาเลย ตามพรีอยู่ครับ
Summoner's Rift. 30 seconds until minions spawn.
นั่นไปเลย ใจตัวเอง เวดอเวดอ ขอรัดช็อต ต่างคนต่างเวท ไปละกลับละโอ้โหได้2 stack แบบแน่นๆถือว่ายอดเยี่ยมตานี้ แทงเยอะขนาดนี้แล้วก็เป็นแทงด้วยเลยละกัน
Darkness, I am truly alive.
นะ จะทำการเอาเฮอร์สตีลมาเก็บ stack บึ้มๆคือเรือ
Kneel before Vlad.
คุ้มไหมน้อง คุ้มไหมคุ้มเปล่า คุ้มหรือเปล่าจ๊ะแก๊งพี่อ่ะ อุ้ยพอแล้วหนุ่มพอแล้วพอแล้ว พอแล้วใจเย็นหนุ่มคลิปพี่ จะเก็บภาษีคิวก็ได้ไปแล้ว
There is a monster in all of us.
เอ๊เล่นกล้าอยู่แล้วสิ
I shall leave this place in ruin.
เอ้าเพื่อน โอ้คิดว่าจะเอา มาดิไปดิไปดิลุยลุยไปเลยไปเลย อย่าหยองอย่าหยอง มาพี่มาแล้วนาง เอ้โอ้โหเมื่อกี้ไม่กล้าเข้าไม่งั้นได้2ตัวแล้วจริง
Truly alive.
เดี๋ยวเกอีก800ค่อยกลับบ้าน พอกลับครั้งเดียวเลยของชิ้นใหญ่ไปเลย ไม่ได้ ขอโลภอีกนิดนึงวะ อู้ไม่ได้ด้วยไม่ให้ซะด้วย อะไร ขอหน่อยแล้วกัน อะไรอะไรอะไรโอ้โหเสียแฟดทั้งฮิวทั้งฮิวทั้งแฟด เฮ้ย เขาเล่นเวทไม่ใช่แท้งสองตัวอะไรเป็นเวทสองตัวอะไรกันครับเนี่ย ลองเพื่อน โอ้โหเยอะจังเลยอ่ะ ไปละฝันดีฝันดีลาดีสวัสดี อะไร อะไรกันครับเนี่ย โอ้ โอ้เฮ้ยมีบร มาช่วยก่อนดาริอุส มาดิ อะไรไปแล้วจ้า ไปแล้วจู้ เอา ขอหนึ่งที นำดิเพื่อน โอ้อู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 ้ เออปุ้ยปุ้ย โอ้โห คลิปผมโดนรูดหมดเลยฮะมุง ขอสักทีอุ้ยเจ็บจังเลย เจ็บจังเลยฮะ อุ้ยไอ้เหี้ยทำไมเหลือแค่กูแล้วเฮ้ยโดนมัน จ้า ไฟมานานจังเลย ไฟนานจังเลยอ่ะ ไอ้เพื่อนไม่เห็นเลี้ยงก้าเอาอันนี้ก่อนสมัยของนายนะ ใช้มันซะ อันนี้มันยังไม่ได้ใช้ เอาเหรอ เอาเหรอเอาเหรอ มาแล้วไปแล้ว สบายเลยน้อง ขอติดสแต็กสักที ตายไปซะ จบเลยละกัน ไม่ไหวแล้ว20 นาที เลือดเกือบ 3,000 ไอ้น้อง ไอ้ดี yes sir.